Funland ดินแดนแห่งความสนุก Dixie Funland เป็นสวนสนุกขนาดเล็กภายในอาคารที่ก่อตั้งขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า อยู่ในพื้นที่เมืองเอชวิน รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นสวนสนุกที่มีเครื่องเล่นและความบันเทิง บริการนักท่องเที่ยวอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในยุคนั้น มันคือสวนสนุกในตำนานเมื่อ หกสิบแปด ปีที่แล้ว ภายในของ Dixie Funland มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กอยู่จำนวนมาก เช่น ม้าหมุน เวทีการแสดงของหุ่นแอนิเมโทรนิก ซุ้มเกม ปาลูกโป่ง โยนบอล และการละเล่นต่างๆมากมาย และมีร้านขนาดเล็กสำหรับขายอาหาร เสื้อผ้าของที่ระลึก ของสะสมอย่างเพียบพร้อม แต่สิ่งที่ทำให้มันโด่งดังกว่าสวนสนุกอื่นใดในสมัยนั้นก็คือ มันเป็นสวนสนุกระบบอัตโนมัติที่มีชีวิตชีวาเคลื่อนไหวได้เอง ราวกับโลกเวทมนต์ ม้าหมุนที่สวนสนุกแห่งนี้มีหุ่นรูปสัตว์ต่างๆที่สามารถขยับเองได้ มีมาสคอตประจำสวนสนุกหลายตัว แต่มันไม่ได้เป็นแค่ชุดให้คนสวมใส่อยู่ข้างในเหมือนสวนสนุกทั่วไป แต่เป็นหุ่นแอนิเมโทรนิกที่ขยับเคลื่อนไหวได้เอง สามารถพูดคุยสื่อสารกับเด็กๆได้ เครื่องเล่น เกมตู้ และซุ้มการละเล่นต่างๆ จะมีระบบการส่งเสียงชมเชยผู้เล่น ที่ทำคะแนนสูงๆ นักดนตรีที่เล่นเพลง ขับกล่อมในสวนสนุก ก็เป็นหุ่นแอนิเมโทรนิกที่มีชีวิตทั้งสิ้น มันจะบรรเลงเพลงทุกๆชั่วโมง ซึ่งเป็นเพลงยอดนิยมในช่วงยุคสมัยนั้น และตอนที่วงดนตรีหยุดพัก หุ่นเหล่านั้นก็สามารถพูดคุยสื่อสารกับคนที่ดูพวกมันได้ มันไม่ได้พูดคุยตามโปรแกรมที่ตั้งไว้อัตโนมัติ แต่สามารถพูดโต้ตอบกับคนได้เหมือนกับมันมีชีวิตจริงๆ ไม่มีสวนสนุกใดในโลกที่จะเทียบเท่าได้กับสวนสนุกแห่งนี้ เด็กๆทุกคนในโลกใฝ่ฝันว่าอยากมีโอกาสไปเที่ยวที่นี่สักครั้งหนึ่งในชีวิต สวนสนุกแห่งนี้ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างถูกดำเนินการด้วยระบบอัตโนมัติทั้งสิ้น ในส่วนของการบริการต่างๆ ภายในสวนสนุก Dixie Funland จะไม่มีพนักงานที่เป็นมนุษย์อยู่เลยแม้แต่คนเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยระบบอัตโนมัติ โดยจะมีมนุษย์หุ่นยนต์ทำหน้าที่ต่างๆแทน ไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายตั๋ว เก็บเงิน การให้บริการภายในร้านค้าต่างๆ การทำความสะอาด ปัดกวาดเช็ดถู การดูแลรักษาความปลอดภัย ก็จะทำโดยมนุษย์กลเหล่านี้ทั้งสิ้น มันเป็นหุ่นยนต์ที่มีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ แต่ทั้งตัวเป็นหุ่นยนต์ที่ทำด้วยโลหะทองแดง สามารถเคลื่อนไหว พูดคุยสื่อสาร และทำงานต่างๆเหมือนกับแรงงานมนุษย์คนหนึ่ง แต่แล้วยุคสมัยแห่งความรุ่งเรืองของ Dixie Funland ก็มาถึงจุดจบอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด วันที่ สิบเอ็ด เดือนเมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า หลังจากที่สวนสนุกเปิดทำการมาได้ สามสิบสี่ ปี ก็ต้องปิดกิจการลงอย่างถาวร ขณะที่เด็กๆ และผู้ปกครองกำลังสนุกสนานกับเครื่องเล่นต่างๆ ภายในสวนสนุก ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างกระทันหัน ดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างภายในที่แห่งนี้จะกลายเป็นโกลาหลไปหมดสิ้น พฤติกรรมของระบบอัตโนมัติที่เคยเป็นมิตรกับมนุษย์ บัดนี้มันกลายเป็นตรงข้ามไปทุกอย่าง ม้าหมุนใจดีที่คอยพูดคุยกับเด็กๆ ยามที่ขึ้นขี่มัน ตอนนี้กลายเป็นม้าพยศที่ดุร้ายสะบัดเด็กให้หลุดร่วงจากตัวมัน พร้อมพูดสบถหยาบคายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บางตัวถึงกับใช้ขาของมันตีเตะมนุษย์ทุกคนที่เข้ามาใกล้ หุ่นยนต์อนิเมโทนิกทุกตัวก็กลายเป็นบ้าไปหมด มันไล่ทุบตีและกัดคนทุกคนไปทั่ว ราวกับซอมบี้บ้าคลั่ง ผู้คนต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันอย่างลนลาน บางคนพยายามต่อสู้กับมัน แต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ เพราะความแข็งแรงของหุ่นยนต์ที่มากกว่า ตำรวจในพื้นที่ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์รุนแรงนี้เอาไว้ได้ จึงประสานมายังสถาบัน เอส ซี พี ให้เข้ามาช่วยเหลือ และทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงไปได้ โชคดีที่หุ่นคลั่งพวกนั้นไม่ออกมานอกอาณาเขต มันอาละวาดและอยู่ภายในสวนสนุกเท่านั้น นักท่องเที่ยวส่วนที่เหลือที่ได้ออกมาพ้นเขตอันตรายจึงปลอดภัย สถาบัน เอส ซี พี เข้ายึดพื้นที่ได้สำเร็จ ทางเข้าถูกปิดตายไม่ให้ใครเข้าไปได้อีก และกำหนดรหัสให้กับสถานที่นี้เป็น SCP แปดสองหนึ่ง หลังจากเหตุการณ์นั้น ตัวอาคารของ Dixie Funland ก็ทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว มันกลายเป็นสวนสนุกร้างในทันที อาคารที่เคยมีแต่สีสันและแสงไฟกลับกลายเป็นเสื่อมลงและผุพัง เจ้าหน้าที่ได้ทำการกำจัดหุ่นแอนิเมโทนิกทั้งหมดในสวนสนุกลงได้สำเร็จ หลังจากเหตุการณ์สงบลง เจ้าหน้าที่ที่ได้เข้าไปเคลียร์สถานที่ก็พบเพียงแค่จดหมายฉบับหนึ่งถูกเขียนเอาไว้ว่า สวัสดีเพื่อนๆของฉัน วันที่พวกเราหวาดกลัวมาถึงแล้ว และฉันก็เสียใจจริงๆที่จะต้องเป็นคนบอกข่าวนี้ พวกคุณทุกคนรู้อยู่แล้วว่า ฟันแลนด์นั้นพบกับช่วงเวลาที่ยุ่งยากมาหลายครั้งแล้ว และแม้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก เราก็ผ่านพ้นมันมาได้ทุกครั้ง แต่เราทำไม่ได้อีกต่อไปแล้ว โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ขอบคุณที่ช่วยทำงานนะ จากมิสเตอร์ฟันแลนด์ ซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้น เมื่อมิสเตอร์ฟันแลนด์ทิ้งสวนสนุกนี้ไป ทุกสิ่งทุกอย่างมันจึงไร้การควบคุม ทำให้มันเกิดเหตุการณ์ปั่นป่วนนั้นขึ้นมานั่นเอง สถาบัน เอส ซี พี ตั้งข้อสังเกตว่าตลอดเวลาที่เกิดเหตุการณ์โกลาหลขึ้นมานั้น มนุษย์ทองแดงที่เคยเป็นพนักงานบริการในส่วนต่างๆภายในอาคารสวนสนุกหายไปไหนหมดสิ้น ไม่ทราบว่าถูกทำลายหรือพวกมันหลบหนีหายไปไหน เมื่อสถาบัน เอส ซี พี ได้ควบคุมดูแลบริเวณนั้น โดยเรียกว่าจุดกักกัน แปดสองหนึ่ง จนเวลาผ่านไปหนึ่งปี ก็ไม่มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นมาอีก วันที่ สิบหก เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สถาบันจึงให้จัดระดับ SCP แปดสองหนึ่ง เป็น Neutralize หรือหมดสภาพแล้วนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ยังคงเฝ้าระวัง สังเกต และสืบข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พนักงานหุ่นยนต์มนุษย์ทองแดง ที่หายตัวไปในช่วงชุลมุนนั้น ไม่แน่ว่าตอนนี้มันอาจจะแอบไปสร้างสวนสนุกแห่งใหม่ที่ไหนสักแห่งบนโลกก็เป็นได้ SCP แปดสองสาม สวนสนุกสุดสยอง SCP แปดสองสาม เป็นสวนสนุกแห่งหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มีการเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรง และพบว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ประหลาดหลายครั้ง ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปเล่นในสวนสนุกนี้อีก จนกระทั่งทำให้ต้องปิดกิจการ เหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่ทำให้ SCP แปดสองสาม ถูกทิ้งร้างนั้น เกิดขึ้นในวันหนึ่ง ซึ่งในภายหลังต่างเรียกกันว่าวันอาทิตย์เลือด เป็นวันที่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี มีผู้เสียชีวิตในสวนสนุกทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด คน และบาดเจ็บหรือพิการอีก เจ็ด คน ซึ่งผู้เสียชีวิตแต่ละคนต่างก็มีลักษณะการตายที่มีความผิดปกติและพิสดารเหนือธรรมชาติ นอกจากนั้นเมื่อสถาบัน เอส ซี พี ส่งหน่วยปฏิบัติการเคลื่อนที่ของสถาบันชื่อว่า Mobile Task Force อาร์ เอช โอ เจ็ดสิบเอ็ด Origami Toad หน่วยปฏิบัติการคางคกกระดาษพับ เข้าไปในพื้นที่เพื่อทำการตรวจสอบและควบคุมสถานการณ์ กลับกลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำการปิดกั้นสวนสนุกแห่งนั้นต่างก็ประสบความล้มเหลว และต้องเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ประหลาดซ้ำเข้าไปอีก ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ส่งเข้าไปนั้นต้องสังเวยชีวิตมากเป็นจำนวนถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากการฆ่าตัวตาย และสาเหตุแปลกๆอย่างเช่น มีเจ้าหน้าที่บางคนแกะเอาหัวกระสุนกับปลอกกระสุนปืนออก แล้วกินดินปืนเข้าไป บางรายถูกของแข็งแทงผ่านตาซ้ายทะลุถึงสมอง บางรายพบว่าปอดฉีกขาดและกรามหัก พบฟันหลายซี่เข้าไปอยู่ในปอดและหลอดลม หลังจากที่การปฏิบัติการล้มเหลว สถาบัน เอส ซี พี จึงสั่งยกเลิกภารกิจทันทีเพื่อความปลอดภัย และไม่ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปอีก จากนั้นจึงต้องเปลี่ยนมาตรการมาเป็นเพียงการเฝ้าระวังที่เกิดเหตุ เพื่อไม่ให้ใครสามารถเข้าไปในสวนสนุกนั้นได้ จึงทำให้สวนสนุกแห่งนั้นกลายเป็นสวนสนุกร้างจนถึงปัจจุบัน เหตุการณ์การเสียชีวิตหมู่ที่เรียกกันว่าวันอาทิตย์เลือดนั้น มีประชาชนเป็นจำนวนมากที่เอาชีวิตไปทิ้งที่สวนสนุกแห่งนั้น และไม่ได้กลับออกมาอีกเลยตลอดกาล มันเป็นโศกนาฏกรรมลี้ลับ สยองขวัญ มากกว่าที่จะเชื่อได้ว่าเป็นอุบัติเหตุทั่วๆไป จากบันทึกขององค์กร เอส ซี พี พบการเสียชีวิตที่พิสดารอย่างเช่น มีคู่รักคู่หนึ่งได้เข้าไปเล่นเครื่องเล่นที่เรียกว่าอุโมงค์แห่งความรัก ซึ่งมีลักษณะเป็นเหมือนเครื่องเล่นที่ต้องล่องแพไปตามลำน้ำและลอดอุโมงค์ที่เป็นรูปหัวใจ หลังจากที่ทั้งสองได้ออกมาจากอุโมงค์นั้น ปรากฏว่าร่างกายของทั้งคู่กลายสภาพและถูกเชื่อมต่อล้อมรวมกันหลายจุดจนระบบการทำงานล้มเหลวเสียชีวิตทั้งคู่ มีอีกบุคคลหนึ่งเป็นผู้ที่สวมชุดตัวมัสคอตประจำสวนสนุก ได้นำชุดมัสคอตที่เป็นรูปฮิปโปโปเตมัสที่เรียกว่าชุดแฮปปี้ฮิปโปมาสวมใส่ แต่หลังจากที่เขาสวมมันไปสักครู่หนึ่งก็เกิดอาการอึดอัดหายใจไม่ออก เขาดิ้นรนทุรนทุรายได้เพียงชั่วครู่ ก็เสียชีวิตจากอาการขาดอากาศหายใจ สภาพศพของเขาพบว่าในปากหลอดลมและปอดนั้นถูกอัดแน่นด้วยเส้นใยผ้าชนิดเดียวกันกับผ้าที่ใช้ทำชุดมัสคอตฮิปโปที่เขาสวมอยู่นั่นเอง รถไฟเหาะตีลังกา โรลเลอร์โคสเตอร์ ทิลเลอร์ชิลเลอร์ ที่อยู่ในสวนสนุกนั้น ได้ทำให้ผู้เล่นจำนวน สิบห้า คนเสียชีวิต ด้วยเหตุการณ์ที่สร้างความสยดสยองอย่างมาก ในขณะที่ทั้งหมดเล่นรถไฟเหาะ พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า ศีรษะของผู้เล่นหลุดออกจากร่าง เหมือนถูกฟาดด้วยบางสิ่งบางอย่าง ทีละคู่ทีละคู่ ตั้งแต่แถวหน้าไล่ตามลำดับลงมา มีผู้เล่นคนหนึ่งที่อยู่บนเครื่อง และได้เห็นเหตุการณ์ว่าเพื่อนของเขาตายลงทีละคนทีละคน เขาจึงตัดสินใจถอดที่ล็อกเข็มขัดนิรภัยออก แล้วกระโดดลงมาจากเครื่องเล่นนั้น แต่ทว่าก็ไม่ได้ทำให้เขารอดชีวิตแต่อย่างใด เขาตกลงมาจากความสูง สิบห้า ฟุต ศีรษะกระแทกพื้น เสียชีวิตอยู่ใต้รางรถไฟเหาะนั้น ภายในเครื่องเล่นบ้านกระจกเขาวงกต พบอุบัติเหตุรุนแรงกับผู้เล่นรายหนึ่ง แม้ว่าเธอจะรอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ แต่เธอก็ต้องกลายเป็นผู้พิการตลอดชีวิต เธอถูกฉีกร่างออกจากการเป็นหลายส่วนอย่างน่ากลัว แขนซ้ายหลุดออกจากลำตัว ไปทางทิศเหนือไกลถึง สิบหก ฟุต ขาซ้ายถูกกระชากออก และพบว่ามันถูกมัดห้อยไว้บนเพดานด้วยเชือกเส้นเอ็น ส่วนขาขวานั้น แม้ว่าไม่ได้ถูกฉีกออกจากร่างกาย แต่ก็พบรอยกัดขนาดใหญ่ จนถึงกระดูก และการตรวจสอบพบว่า รอยฟันที่กัดนั้นเป็นรอยฟันของมนุษย์ ส่วนแขนขวาของเธอนั้นหายไปไม่สามารถตามหาเจอได้ สันนิษฐานว่าอาจถูกบางสิ่งบางอย่างนั้นกินเข้าไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญนั้นเกิดขึ้น SCP-823 จึงถูกควบคุมไว้โดยสถาบัน เอส ซี พี เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นมีความอันตรายจนถูกเสนอให้อยู่ในระดับคีเทอร์ แต่เนื่องจากสภาของสถาบันพิจารณาแล้วว่า แม้มันจะมีความรุนแรง แต่การควบคุมกักกันยังพอที่จะสามารถทำได้ จึงจัดให้ SCP-823 อยู่ในระดับยูคิด โดยดำเนินการออกคำสั่งให้มีเจ้าหน้าที่กองกำลังเฝ้าสังเกตการณ์ตรวจตราสถานที่เกิดเหตุอย่างน้อยหกคนขึ้นไป จนกว่าจะสามารถหาวิธีทำลายสวนสนุกแห่งนี้ได้ กองกำลังทั้งหมดจะเฝ้าระวังอย่างเข้มงวด แต่จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ปลอดภัย รัศมี ยี่สิบ เมตรเท่านั้น โดยจะกำหนดให้เป็นพื้นที่โซนสีแดง เป็นเขตห้ามเข้าสูงสุด หากพบว่ามีบุคคลใดเข้าไปในพื้นที่นี้ แม้กระทั่งเป็นเจ้าหน้าที่เอง ก็จะถูกกำจัดทิ้งด้วยปืนยิงระยะไกล หรือสไนเปอร์ และมีส่วนที่เป็นพื้นที่สีเหลือง ซึ่งเป็นจุดเฝ้าระวัง ที่เจ้าหน้าที่ของสถาบัน เอส ซี พี สามารถอยู่ปฏิบัติหน้าที่ได้ แต่ไม่อนุญาตให้ประชาชนภายนอก หรือผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปอย่างเด็ดขาด มีหลักการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ว่า หากได้ยินเสียงเพลง หรือเสียงแตรที่ออกมาจากสวนสนุกพื้นที่สีแดงนั้น ให้สวมที่อุดหูทันที โดยถอนกำลังออกไปให้พ้นระยะ สอง กิโลเมตร ซึ่งเป็นพื้นที่สีเหลือง พร้อมกับแจ้งให้ฝ่ายวิจัยของสถาบัน เอส ซี พี ทันที และเนื่องจากต้องให้เจ้าหน้าที่คอยจับสัญญาณเสียงผิดปกติที่เกิดขึ้นภายในสวนสนุก จึงไม่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนำเครื่องเล่นเพลงหรือวิทยุส่วนบุคคล นอกเหนือจากอุปกรณ์ที่จำเป็นเข้าไปในพื้นที่เฝ้าระวัง มีการเสนอให้ทำลาย SCP-823 ด้วยการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดจากบนอากาศ แต่ถูกปฏิเสธ เนื่องจากภายในบริเวณรอบข้าง มีบ้านเรือนประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และหากใช้วิธีการนั้นก็ไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบาย เพื่อปกปิดความจริงเอาไว้ได้ และที่สำคัญก็คือ ยังไม่มีความแน่ชัดว่าการทำลายเครื่องเล่นในสวนสนุกลงไป จะกำจัดสิ่งที่เป็นต้นเหตุของปัญหาได้จริงหรือไม่ จึงต้องปล่อยให้สวนสนุกร้างแห่งนั้น ยังคงเป็นสถานที่ลี้ลับ และถูกเล่าขานถึงตำนานความสยองมาจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP-823 สวนสนุกสุดสยอง เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะ สวยและเท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย